นี่นะคะเอสชัวโกโก้กับ coffee ของเราจะมีวางจำหน่ายในเดือนหน้านะคะทุกคนใครที่สายอยากจะลดน้ำหนักแบบไวๆอยากจะลดไขมันเก่านะคะ บอกเลยว่าคู่นี้เด็ดสุด ทุกคนก็รู้อยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นโกโก้หรือกาแฟของแบรนด์เราเนี่ยเป็นตัวที่แบบว่าช่วยให้สาวๆหุ่นดีกันมาแบบโอ้โหนักต่อนักแล้วนะคะ รับรองได้ว่าสูตรใหม่นี้นะคะ การันตีความเห็นผลลัพธ์ที่มากกว่าเดิมอีกหลายเท่าตัวเลยค่ะ เพราะว่าในทั้งกาแฟและโกโก้ของเรานะคะ เราเพิ่มสารสกัดที่เป็นสารสกัดใหม่ๆนะคะ ที่เข้าไปช่วยให้เราได้ burn ไขมันเก่านะคะ สลายไขมันหน้าท้อง เพราะว่าทั้งสองตัวนะคะ จะมีส่วนผสมหลักๆเลยเนี่ยชาสีม่วงค่ะทุกคน ชาสีม่วงทุกคนรู้ไหมว่าช่วยเรื่องอะไรบ้าง ตัวนี้เก่งมากๆเลยค่ะ กับการที่ช่วย burn ไขมัน ช่วยยับยั้งการดูดซึมไขมัน แล้วก็ดักจับแป้งน้ำตาล ไม่ให้ไปสะสมในร่างกาย มี paper การันตีรับรองนะคะ ไม่ได้เคลมมั่วนะคะ แล้วก็มีส้มสายพันธุ์ซัตสึมะนะคะ ที่เข้าไปช่วยลดไขมันสะสมในช่องท้องทุกคน และที่สำคัญนะคะ สารสกัดใด ๆ ที่ช่วย burn ช่วยเผาผลาญช่วยคุมหิวช่วยอิ่มนานเราใส่มาเต็ม max dose ในกาแฟและโกโก้ของเราคู่นี้เลยค่ะ เรามั่นใจมากๆว่าถ้าใครนะคะ ได้ทานคู่นี้นะ รักหุ่นตัวเองขึ้นมาอีกมาก ๆ เลยนะคะ และตัวนี้นะคะมี L-Carnitine ด้วยที่ช่วยให้เรา burn ไขมันค่ะ ดังนั้นไม่ว่าคนออกกำลังกายหรือไม่ออกกำลังกายนะคะ ทานได้ดีทั้งคู่เลยนะ ที่สำคัญมีอีกตัวหนึ่งค่ะ ตัวสาหร่ายเคลตัวเนี้ยจาก ยู เอส เอ เลยค่ะ ตัวนี้ก็วิจัยออกมาแล้วว่าสามารถช่วยให้เรา burn ไขมันได้ดี เช่นเดียวกันนะคะ โอ้โห อยากจะให้ทุกคนทุกท่านที่รักสุขภาพนะคะ ได้ลองจริง ๆ ที่สำคัญ อีกสำคัญหนึ่งอีกแล้วค่ะ ไม่มีสารให้ความหวานแทนน้ำตาล เราใช้สารสกัดจากธรรมชาตินั่นคือหล่อฮังก๊วยค่ะ ที่เป็นความหวานของสองตัวนี้ โอ้โห ได้ทั้งหุ่นได้ทั้งสุขภาพไปเลยค่ะทุกคน